ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย สนใจสีไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับผม สั่งได้ สามารถเลือกสีเองได้นะครับ จะเป็นเครื่องอเนกประสงค์หรือว่าเป็น เครื่องไรฟานนะครับผม ตอนนี้มีอยู่ 2 รุ่นนะครับ เครื่องอเนกประสงค์ 33,000 ครับผม เครื่องลายฟาน 210 ซีซีอยู่ที่ 42,000 ครับ ไม่รวมค่าขนส่งนะครับ ทั้งสองแบบยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ body เป็นเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ว่าเครื่องไรฟานหรือว่าเครื่อง อเนกประสงค์นะครับ ยกเว้นแท่นเครื่องจะไม่เหมือนกันนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ add ไลน์มาได้ครับที่เบอร์ 0882930366 นะครับ เดี๋ยวนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ